สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมะธาโร่นะคะวันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงกันนะคะ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา หกนาฬิกาสิบแปด นาทีจะมีดาวศุกร์ย้ายนะคะ ย้ายราศีนะ จะส่งผลให้มีคนที่ต้องบอกเลยว่าจะมีเรื่องความรัก เรื่องของความสวยความงามอะไรเงี้ยโดดเด่นเสน่ห์มาออร่าเต็มนะ ส่งผลให้ดวงชะตามีสิ่งดีๆเข้ามา โดยเฉพาะในเรื่องของความรักนะ หรือในเรื่องของเสน่ห์ ทั้งเรื่องของลัคนาราศีแล้วก็เรื่องของวันเกิดด้วยนะ เดี๋ยววันนี้จะมาดูกันว่าจะมีคนที่ โชคดีนะ ดวงดีประเภทไหนอย่างไรบ้างนะคะ แบ่งออกเป็นสาม part เริ่มต้นจาก เรื่องของลัคนาราศีก่อนนะคะ ลัคนาราศีนะคะ เป็นอย่างไรบ้าง เริ่มต้นแรกเลยนะคะ ห้าลัคนาราศีที่ช่วงนี้ต้องบอกเลยว่าเสน่ห์ดีเสน่ห์แรงมีโอกาสมากๆว่าจะสมหวังในความรักในช่วงเวลานี้อ่ะ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา หกนาฬิกาสิบแปด นาที ดาวศุกร์จะย้ายราศีจากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษส่งผลให้ห้าลัคนาราศีนี้นะ ต้องบอกเลยว่าดวงชะตาเสน่ห์นี่มาแบบออร่าเกิด เสน่ห์จะแรงมาก ดวงความรักโดดเด่นมาก มีโอกาสที่จะพบรัก มีโอกาสที่รักจะสมหวัง มีโอกาสที่จะได้เจอความรักแบบจังๆ มีโอกาสว่าความรักจะสมหวังสมดังใจปรารถนาทุกประการเด้อ ห้าลัคนาราศีนี้ได้แก่ชาวลัคนาราศีเมษ ตุล ธนู มิถุน และกุมค่ะ ห้าลัคนาราศีนี้นะ เมษ ตุล ธนู มิถุน แล้วก็กุม ต้องบอกเลยช่วงเวลานี้นะ ดวงดีมีออร่ามีเสน่ห์นะ มีโอกาสว่าจะมีความโดดเด่นในตัวเองค่อนข้างสูง ดูสวยดูหล่อมากกว่าปกตินะ หรือมีเสน่ห์แรงมากกว่า ช่วงเวลาอื่นๆทั่วไปนะ ดวงมีออร่าราศีพุ่งนะ คุณจะสังเกตเห็นตัวเองเลยว่าดูดีมีออร่ามีราศีมีเสน่ห์นะ ผิวพรรณจะผุดผ่องผ่องใสดูมีเสน่ห์เย้ายวนใจพูดจาพาทีอะไรก็ดูถูกจิตถูกใจคนทั่วไปตลอดเวลาเลยนะ ชาวเมษนะต้องบอกเลยช่วงนี้ราศีโดดเด่นเพราะดาวศุกร์ไปประจำอยู่ที่เรือนของตนนะทำให้อำนาจวาสนาบารมีเสน่ห์มากเสน่ห์ล้นนะมีแต่คนให้ความสนใจรักใคร่เอ็นดูอุปถัมภ์ค้ำชูเมตตาช่วยเหลือนะส่วนชาวลัคนาราศีตุลมีโอกาสที่จะได้พบรักดวงความรักเด่นสุดๆมีโอกาสที่จะได้เจอความรักจะได้เจอคนรักที่มีเสน่ห์ด้วยเออนะจะมีเสน่ห์ในเรื่องของคู่ครองนะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามนะอาจจะไม่ใช่เพศตรงข้ามอย่างเดียวคนที่มีลักษณะตรงข้ามกับคุณหยินหยางอะไรต่างๆนะ มีโอกาสที่จะมีเสน่ห์มากในช่วงเวลานี้นะเช่นเดียวกันกับชาวลัคนาราศีธนูก็ต้องบอกเลยนะว่ามีโอกาสเหลือเกินว่าช่วงนี้เสน่ห์ดีอาจจะดูอ่อนกว่าวัยดูอ่อนเยาว์กว่าวัยหรือดูเด็กกว่าวัยก็ได้นะช่วงนี้ผิวพรรณจะผุดผ่องผ่องใสนะมีน้ำมีนวลนะดูดีดูมีเสน่ห์นะอาจจะมีเด็กมาโชมมาชื่นมาชอบมาชมเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะส่วนชาวลัคนาราศีมิถุนต้องบอกว่าช่วงนี้นะเสน่ห์ดีแล้วจะนำพาโชคลาภโอกาสดีๆมาด้วยหรือจะมีโชคลาภในเรื่องของคู่ครองอาจจะมีคนแอบชอบเยอะคนสนใจเยอะคนนิยมชมชอบในตัวคุณค่อนข้างมากเป็นไปได้เช่นเดียวกันส่วนชาวลัคนาราศีกุมนะก็ต้องบอกเลยนะจะแวดล้อมไปด้วยผู้คนดูเหมือนกับว่าจะมีคนชอบเยอะมีเพื่อนฝูงมีกัลยาณมิตรอยู่รายล้อมรอบตัวมีแต่คนรักใคร่เอ็นดูอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือนะมีคนรายล้อมมีคนห้อมล้อมมีคนรุมล้อมมีคนรุมรักเออ ใครและคำนายอย่าลืมนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ ต่อมาค่ะต้องบอกว่าเป็นอีกห้าลัคนาราศีนะคะ ใครซ้ำก็ต้องบอกเลยดวงดีสุดๆเออใครที่ไม่ซ้ำอะไรยังไงก็อ่ะแสดงว่า อาจจะเด่นเรื่องนี้มากกว่านะเออห้าลัคนาราศีนี้นะต้องบอกเลยว่ามีโอกาสได้เงินได้ทองได้ทรัพย์ได้สินนะได้ความสำเร็จได้โอกาสดีๆมีโอกาสเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรรุ่งโรจน์นะเออเพราะเสน่หาของคุณนั่นแหละเพราะเสน่ห์ของคุณนะคะ ห้าลัคนาราศีที่ต้องบอกเลยช่วงเวลานี้จะมีโอกาสได้เงินได้ทองได้ไต่เต้าได้เติบโตได้เจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ได้โอกาสดีๆได้ตำแหน่งได้ขั้นมาแบบมั่งมีเพราะมหาเสน่ห์นะเพราะเสน่หาเออมีโอกาสเหลือเกินว่าห้าลัคนาราศีนี้มีโอกาสจะได้เงินทองได้โอกาสดีๆด้วยเสน่หา มีโอกาสว่าจะได้รับโอกาสดีๆได้รับเงินทองทรัพย์สินมากมีเพราะความเสน่หา ได้แก่ชาวลัคนาราศีเมษ มิถุน มีน สิงห์ กรกฎอ่า ลัคนาราศีนี้ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา หกนาฬิกาสิบแปดนาที ดาวศุกร์เนาะจะย้ายราศีจากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษทำให้ห้าลัคนาราศีที่กล่าวมาได้แก่ชาวมีนมิถุน เมษนะคะสิงห์แล้วก็กรกฎนะจะดวงชะตาดีมีโอกาสว่าจะมีเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมทำให้ใครเห็นใครรักใครเห็นใครหลงใครเห็นก็ชื่นชอบชื่นชมนิยมชมชอบในตัวคุณให้ทรัพย์ให้สินให้เงินให้ทองให้โอกาสดีๆนะคะทำให้คุณมีโอกาสเจริญเติบโตก้าวหน้ารุ่งเรืองรุ่งโรจน์ด้วยความเสน่หา ชาวเมษนะอย่างที่บอกไปเลยนะ ดาวมันย้ายจากมีนเข้าสู่เมษทำให้ราศีเมษเสน่ห์แรงมากช่วงนี้อำนาจวาสนาบารมีมาเต็มนะส่งผลให้หยิบจับทำอะไรก็ประสบความสำเร็จมีคนรักใคร่เมตตาอุปถัมภ์ค้ำชูเอ็นดูส่วนชาวลัคนาราศีมีนก็ต้องบอกเลยหลังจากที่ดาว ศุกร์ย้ายไปราศีเมษนะถึงจะย้ายไปแต่ต้องบอกส่งผลในเรื่องของการเงินทำให้ช่วงนี้เสน่ห์ยังไงก็ยังมีอยู่ทำให้สามารถดึงดูดทรัพย์สินเงินทองนะโอกาสดีๆทางการเงินเข้าสู่ดวงชะตาชีวิตของคุณได้อย่างต่อเนื่องไม่ขาดสายนะส่วนชาวลัคนาราศีมิถุนต้องบอกเลยเสน่ห์มากๆช่วงเวลานี้ทำให้มีคนรักใคร่อุปถัมภ์ค้ำชูเอ็นดูนะมีเรื่องรักๆใคร่ๆเยอะนะมีโอกาสดีๆเยอะเสน่หาจะมาแรงทำให้มีโอกาสได้โชคได้ลาภได้โอกาสดีๆเช่นเดียวกันกับชาวลัคนาราศีสิงห์ต้องบอกเลยชาวลัคนาราศีสิงห์ช่วงนี้มีโอกาสเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเติบโตเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเติบโตทางการงานนะผู้หลักผู้ใหญ่เห็นและรักใคร่เมตตาเมตตาเอ็นดูอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือทำให้มีโอกาสเจริญรุ่งเรืองนะในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานธุรกิจการเงินอะไรต่างๆนะส่งผลให้อาจจะได้รับตำแหน่ง ได้รับโอกาสดีๆหรือมีความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ในเรื่องของธุรกิจการงานมากๆในช่วงเวลานี้อาจจะมีคนมาซื้อมาหามาทำธุรกิจร่วมด้วยด้วยความเสน่หาในช่วงเวลานี้นั่นเองนะ และสุดท้ายชาวลัคนาราศีกรกฎต้องบอกเลยช่วงเวลานี้ทำงานอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของหน้าตานะความสวยความงามนะเป็นนักแสดงนักแสดงศิลปะศิลปินนะทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องของความสวยความงามทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อการบันเทิงความบันเทิงอะไรต่างๆหรือการติดต่อสื่อสารโฆษณาประชาสัมพันธ์การที่จะต้องเอ่อใช้การเจรจาอะไรต่างๆจะส่งผลดีมากๆเพราะเสน่ห์มาออร่าเกิดช่วงนี้พูดจาอะไรจับจิตจับใจผู้คนมีโอกาสชักจูงโน้มน้าวใจคนได้ตลอดเวลานะคนเห็นเพียงแรกพบก็จะรู้สึกสึกรู้สึกหลงรักหลงไหลคลั่งไคล้แล้วก็อยากจะเมตตาอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือนะทำให้การงานเจริญรุ่งเรืองมากๆในช่วงเวลานี้นั่นเอง ใครแล้วเขานายอย่าลืมนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ ต่อมาเป็นเรื่องของวันเกิดกันบ้างอะมาดูกันว่านะห้าวันเกิดใดนะที่ต้องบอกเลยว่าดวงเสน่ห์มาแรงนะคะจะมีโอกาสสมหวังในความรักหรือว่ามีโอกาสที่จะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตกันบ้างนะคะ ห้าวันเกิดนี้ต้องบอกเลยในช่วงเวลานี้ดวงแรงนะคะดวงเสน่ห์แรงนะคะมีโอกาสที่จะสมหวังในความรักนะะสรุปอีกทีสรุปอีกทีสรุปอีกทีนะ ห้าวันเกิดที่ช่วงเวลานี้ตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนเป็นต้นไปมีโอกาสเหลือเกินว่าดวงเสน่ห์จะรุนแรงเร่าร้อนนะมีโอกาสที่จะรับทรัพย์ร่ำรวยและมีโอกาสสมหวังในความรัก ได้แก่คนที่เกิดในวันอาทิตย์ อังคารพุธ ศุกร์และเสาร์ค่ะ ถ้าวันเกิดนี้นะต้องบอกเลยนะคะว่ามีโอกาสเหลือเกินว่าช่วงเวลานี้ดวงเสน่ห์แรงเสน่ห์ฮอตจะมีคนมารุมล้อมรุมรักรุมตอมนะแล้วก็มีเสน่ห์เร่าร้อนรันจวนใจทำให้ในเรื่องของความรักมีโอกาสสมหวังในความรักมีโอกาสพบรักมีโอกาสได้เจอคนรักที่ส่งเสริมสนับสนุนชีวิตให้รุ่งเรืองรุ่งโรจน์นะแล้วรวมไปถึงในเรื่องของการงานหรือธุรกิจด้วยช่วงนี้เสน่ห์ดีมีเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมทำให้ใครเห็นก็รักใคร่เอ็นดูอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือส่งเสริมนะในเรื่องของการงานและธุรกิจให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ารุ่งโรจน์และก็ปังปุริเย่มากๆนะดึงดูดทรัพย์สินเงินทองทำให้มีโอกาสร่ำรวยรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ในช่วงเวลานี้อ่ะเออ ตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนก็คือ ยี่สิบเจ็ด เมษายนจะมีดวงดาวย้ายก็คือดาวศุกร์ย้าย ยี่สิบเจ็ด เมษายนเวลา หกนาฬิกาสิบแปดนาทีจากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษนั่นเองนะกินระยะเวลาไปจนถึง ยี่สิบเอ็ด เมษายนพฤษภาคมเลยนะเพราะนั้นช่วงเวลานี้ช่วงยาว กอบโกยนะเอาเสน่ห์ของตัวเองเข้าไปใช้นะจะมีโอกาสพบรักสมหวังในความรักเห็นไหมมีความรักดีๆมีคนหลงรักหลงไหลคลั่งไคล้ในตัวคุณเหลือเกินทำให้ความรักก็สมหวังการงานการเงินธุรกิจก็มีโอกาสรุ่งเรืองรุ่งโรจน์และร่ำรวยมากๆค่ะเออ
วันนะครับ
ใครรับคำนายอย่าลืมทำนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปให้ทุกคนเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ส่งพลังนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย